สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ของหมอปั๊บนะคะ วันนี้นะแม่หมอจะมาจัดทำคลิป Random นะคะ ในหัวข้อข้อความจากคนรักเก่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำงานนะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ จะทำขึ้นไม่ได้ เอ่อ เพื่อคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาฟังกันแบบเพลินๆสนุกๆนะคะ ก่อนอื่นนะแม่หมอจะเลือกไพ่ห้าใบนะคะ เป็นการสำรวจตัวคุณนะคะ อุปนิสัยใจคอของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ ก็จะได้ห้าใบนี้นะคะ ตัวของคุณอาจจะอยู่ในราศีกรกฎพิจิก ราศีมีนนะคะ อยู่ในธาตุน้ำนะ แล้วก็เป็นคนธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่จากไพ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความย้ำคิดย้ำทำนะคะ ชอบจมปักยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ ชอบหรือว่ามีอดีตลึกๆที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฝังใจนะคะ มีอดีตที่ไม่ค่อยดีที่ไม่ค่อยน่าจดจำอยู่ในใจนะคะ เป็นคนที่อารมณ์แบบโกรธง่ายหายเร็วนะคะ เป็นคนอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสนะ เป็นคนขยันกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนมีเพื่อนมีสังคมนะคะ เป็นคนเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างนะคะ แล้วก็บางครั้งบางทีก็ชอบปิดตัวตนนะคะ ตัวตนที่แท้จริง แล้วก็อาจจะมีอุปนิสัยขี้เล่นนะคะะบางครั้งข้อเสียก็จะเป็นคนลังเลวิตกกังวลง่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนรักแฟนเก่าของคุณนะคะ อุปนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะได้ห้าไพ่นี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน โต๊ะทำงานก็จะเนื้อที่จำกัดหน่อยนะคะ เวล เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วย อ่า คนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ กันย์มังกรนะคะ อาจจะอยู่ในธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎพิจิก ราศีมีนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ แฟนเก่าของคุณจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยแบบชอบทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆ ชอบพูดอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆ เป็นคนย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วก็จะทุ่มเทให้กับความรัก เป็นคนขี้น้อยใจนะคะ เป็นคนที่แบบเอ่ออารมณ์เหมือนศิลปินติดๆหน่อย ขี้น้อยใจนะคะ ต้องแบบคุณต้องง้อ คุณต้องตามใจเขาก็ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเวลาหากเขาสนใจคุณแล้วอ่ะ เขาก็มัก เหมือนประมาณว่าถ้าเขาสนใจคุณก็เหมือนก็ ก็เป็นคนที่รักเอยเตยหอมคนหนึ่งอะ ถ้าสมมติว่าความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็เป็นคนรักเอยเตยหอมที่ดีคนหนึ่ง เป็นคนที่แบบ ชอบคิดอะไรเดิมๆวกวนซ้ำๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ มีความกระฉับกระเฉง มีความกระตือรือร้นนะ บางทีอาจจะติดในเรื่องของความใจร้อนนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อุปนิสัยใจคอของเขานะ ตรงไม่ตรงไงก็มาคอมเมนต์กันนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆเนาะ ขอรวมแล้วก็สับไพ่เลยละกันนะคะ แม่หมอขอหยิบไพ่ห้าใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็จะได้ ห้าใบนี้นะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเพื่อนๆนะคะ เขาอยากจะบอกว่าถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาทั้งสองคนได้จบลงแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินถอยหลังหรือหันกลับ มาคบกันได้อีกอะ แต่ข้อความลึกๆแล้วเขาที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะเสียใจอยู่เหมือนกัน ที่เอ่อความรักของคุณทั้งสองคนมันจบหรือว่าลงเอยกันไปแบบนี้นะคะ เขาก็เสียใจไม่ต่างจากคุณนะคะ กว่าเขาจะทำใจกว่าเขาจะลืม คุณได้เนี่ย เขาก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน กว่าจะเปิดใจยอมรับใครสักคนหนึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบอยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เขาก็อยากให้คุณเข้มแข็งนะ ให้คุณเข้มแข็งเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขานะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ณเวลานั้นน่ะมันทำให้เขาต้องเลือกนะคะ บางครั้งบางทีอาจจะมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ มันเหมือนประมาณว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่รักคุณนะคะ เขาก็รักแต่ว่าเขาจำเป็นต้องเลือก เพราะ เพราะอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณไม่รู้อะ ที่มันจำเป็นที่มันบังคับเขาให้เขาต้องเลือกทางนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ เขาแบบเขาไปพร้อมแบบมีความอาลัยอาวรณ์ห่วงหาอาลัยอาวรณ์เห็นไหม เขาไปข้างหน้าแล้วแต่เขาก็ยังมองกลับมาหาคุณนะคะ ยังถือความรักดีๆของคุณเอาไว้นะ ถึงแม้ว่าเขาไม่อยากไปอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบจำใจที่ต้องเลือก อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจแบบนั้นนะคะ เออ คือเขาอยากให้คุณแบบเข้มแข็งนะ ที่ผ่านมาเขาก็อยากพูดว่า คือเขาขอโทษ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณเนาะ มาเปิดกันต่ออีกสามใบนะคะ คุณและเขามีโอกาสจะได้กลับมาพูด แบบระบายความในใจกันอีกหรือเปล่า อันนี้แถมให้นะคะ ด้วยความที่แบบ เออ เห็นไพ่ออกมาแบบนี้แล้วก็แบบแม่หมออยากเผือกนิดนึงอะนะ <laughs> โอเค แถมให้สามใบนะคะ ในอนาคตนะ มีโอกาสจะได้กลับมาแบบพูดคุยกันหรือเปล่านะคะ ถามว่าในอนาคตนะคะ อ่ะ ภาพมันสะท้อนนะคะ เออ แม่หมอต้องขออภัยด้วยเนาะ อ่ะ จะได้เห็นหน้าไพ่ชัดๆนะคะ ถามว่าในอนาคตอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาแบบมาคุยกัน หรือว่ามาพูดคุยกันแบบมากลับมาขอโทษอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่ก็ได้บอกว่า เอ่อ อาจจะยังไม่มีคำขอโทษใดๆจากปากของเขานะคะ หรือว่าจากปากของคุณเนาะ ก็อาจจะได้กลับมาเจอกัน อาจจะได้แบบเดินผ่านกัน เห็นกันไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ยังมองเห็นกันอยู่ แต่ยังไม่พูด ต่างฝ่ายก็ต่างเงียบ มัน มันเหมือน คือเขาก็รอให้คุณทักไป คุณก็รอให้เขาทักอะค่ะ ก็เลยยังไม่มีแบบ เอ่อ คำพูดคำใดหลุดออกจากปากของคุณและเขานะคะ อ่ะ โอเคนะคะ การอ่านไพ่วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หากชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้แม่หมอจัดโปรโมชั่นการดูดวงนะคะ ดูดวงตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ทักแชทเข้ามาใน ไลน์ ได้นะคะ ทักว่ามาจาก YouTube นะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ